ครับ สวัสดีครับบราเดอร์ชื่อว่าสาธุคุณวัฒนาแจ้งยิมนะครับบราเดอร์เป็นผู้ก่อตั้งและก็เป็นอธิการของ Saint Mary Independent Catholic Mission of Thailand ครับ เราก็จะอธิบายกันว่าอาภรณ์เนี่ยเป็นอาภรณ์ที่เป็นเครื่องแบบของสมณะของความเป็นนักบวชนะครับ ในช่วงเทศกาลเนี่ยเป็นช่วงเทศกาลแห่งความหลากหลายทางเพศ ดังนั้นบราเดอร์จึงเห็นว่าสีชมพูเนี่ยมีความหมายที่ดีเป็นอย่างมากในการสนับสนุนพี่น้องที่มีความหลากหลายทางเพศ แล้วก็มีความหมายหนึ่งในทางศาสนาเนี่ยก็หมายถึงความแน่นแฟ้นและความสัมพันธ์อันแนบสนิทกับพระเจ้าด้วย
แต่งชุดเป็นดอกไอริสสีฟ้าค่ะ เพื่อนที่เป็นชื่อโป้งนะคะ เป็นดีไซเนอร์ออกแบบให้กับทีมทูตนฤมิตของปีนี้ค่ะ ทูตหกคนอาจจะเป็นดอกไอริสเหมือนกันแต่เป็นคนละสีเฉดสีกัน อย่างสีฟ้าเนี่ยเป็น transgen ก็คือเป็นแสดงถึงธงธงที่เป็นคนข้ามเพศอะเนาะ
ก็คอนเซปต์นะคะ วันนี้มาในคอนเซปต์ love yourself ค่ะ หรือว่าใครที่กำลังส่องกระจกใบนี้อยู่ อย่าลืมรักคนในกระจกนั้นค่ะ
ลุควันนี้ก็ inspire มาจากหนังเรื่อง Hedwig and the Angry Inch ก็รู้สึกว่า inspire จากความเป็นอิสระ แล้วก็ความแบบว่าไม่ไม่อยู่ในกรอบของเพศที่ใครกำหนดไว้ คือจริงๆ คิดว่าการที่มันจะสามารถจัดงาน Pride ได้ในกรุงเทพอย่างเป็นทางการได้เนี่ยมันก็เป็นหมุดหมายสำคัญของการเคลื่อนไหวเรื่องสิทธิ แอล จี บี ที แล้วอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าคิดว่าประเด็นที่มันจะสามารถผลักดันได้รวดเร็วในช่วงเวลานี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปปพหนึ่งสี่สี่แปดก็คือกฎหมายที่แก้ไขให้บุคคลเพศเดียวกันสามารถแต่งงานกันได้
ยกเลิกกฎหมายค้าประเวณีที่ไม่เป็นธรรม กฎหมายยืนยันอัตลักษณ์ทางเพศนะคะ ภายใต้รัฐธรรมนูญนะคะ แล้วก็การเข้าสู่บริการสาธารณสุข ที่คนข้ามเพศสามารถที่ได้รับสวัสดิการเหมือนคนทั่วไปค่ะ